ยอนยุนเท่า Y Arrow อ่ะ ก็คือหลักๆไอ ไอเทมใหม่ตัวนี้มันเป็นเซตที่เอามาใช้เสริมสาย critical มากกว่า เพราะเงื่อนไขก็คือ การโจมตีติด critical จะทำให้เป้าหมายติดสถานะเลือดไหล ซึ่งสามารถ stack ได้ ก็คือจะสร้างความเสียหายกายภาพ เจ็ดสิบสี่ หน่วยในระยะ สอง วิ ถ้ายิงธรรมดานะมันจะไม่ติด stack แต่ต้องติดคีติดคีมันถึงจะเผา เพราะนั้น โดยทั่วไปแล้วชิ้นแรกไม่น่าเหมาะ Phantom เซตทั่วไป
Our path is set between the last breaths
สอง
taken by our enemies.
สาม สี่ห้าหกเห็นปะ Phantom ได้อยู่ที่พันห้า พันห้าพันหกพันห้าแปดเจ็ด พอมาเปลี่ยนเป็น Arrow Y ดอ Y ดอ Y Y Arrow โถ ในการทำ damage หกครั้ง อ่ะ จะสูงกว่า เพราะมันมี พอมันติดคีย์แล้วมันมีโอกาสเผามากขึ้น อยากเติมเกม League of Legends เติมที่ไหนดี ที่นี่เลย เจ๊น้ำการค้า สำหรับน้องๆคนไหนอยากเติมเกม แอล แอล Wild Rift หรือเกมอื่นอีกมากมายนะ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำการค้า สนใจคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ ลุย อ้าวเหี้ย
Our faith will be tested. Soraka knows our pain, yet tells us not to feed it, to
เราตายแล้วนะ เราตายแล้วนะ กดโค้ดแล้วอะ
แต่อย่างน้อยก็รู้ว่าเขาโกรธแล้ว
มันหิวอ่ะ
โอ้ย
โอ้โหเหี้ยมันฮิว มันฮิวสวน กูดาว skill อยู่นะ เอาโซลกะก็ได้ โอ้
เออสวย
เดียวพิฆาต
ป่าอยู่ล่างนะ
ฟาร์มชิวมาก
ความชิวแม่งฮิวสู้มากอะ
ให้แฟนหิวไง
ระวังนะ สโล
อืม
สโล
เอาไปเลยก็ได้
ดึง
ผมหนีไปรอดแล้วโอเคสลักกา
เอารองเท้าต้านซีซีก็ดีนะ
เอาเด็ก
ไม่ตายว่ะ
อ้าว เรียบร้อย เอาเคสตัวนี้ก่อนก็ได้
ต่อสุดมาก
โอ้ยพี่เกตเสียงกันนะอืม
ได้ได้ยังไงก็ได้เมื่อกี้
กลางหายนะ กลางน่าจะกลับบ้าน
เดี๋ยวไปเอา ช่วยไปเอามังกรก่อนไป รอรอรอเดี๋ยวนาซัตนะโหมาหมดว่ะ
ชิบหายแล้ว
ไม่ตายเหลือเศษอ่ะได้อยู่
ได้อยู่
ไปละ สองร้อยสแต็กแล้วอะ
แล้วพอมันเป็นโซลกะแล้วแบบลำบากก็ไปอีก
เอา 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 เอา
โอเค
เอา เอา เอาเออ
โอเคสแต็กหมดแล้ว
เอา
ประเด็นคือโซลกะ
เอา เอา โหเชี่ยมันไม่ตายอ่ะ
มันเป็นโซลกะมันตี ตีไม่ได้
แดมไม่พอ เออ
โอ้ตีแทบตายแบบเลือดมันเด้งขึ้นมาจบ
เมื่อกี้ต้องถ้าปืนอะไรนะอาจจะได้ บืดโอ้โห
มันดูดีจัง
เฮ้ยโอ้โหไม่โดนว่าแฟดว่ะ
อืมแพท
เอาอะไรมาอะไรเอานี่มา
ไหววะไม่ไหว
ผมไม่มีมานา
เคนล่างฟ้านะพี่
โอเค
แรงจังวะเฮดอะ
เอามันเอาดาร์กอยู่เอามังกรได้ปะแลกกัน
กลางหายนะ
โอ้ยช่วยไม่ได้
เคนอยู่ล่างเคนเคนมาพี่เคนมา
เคนมาเคนมาเคนมา
เรียกความกลางเลยนะ เห็นได้ป้อมกลาง
โอ้ไม่ไหว มันมีเซตมาด้วยอ่ะ
กลางหาย
มาละ
เป็นเลย
น่าจะนาซัตนั่นแหละ
มังกรว่าไงพี่
โอ้ยเหี้ย
เทเลอร์ตาย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเอาสตันมัน
โอ้โหแม่งเลย
โอเคเคนมาเคนมา โอเคเคนไม่กล้าเข้าผมถอยก่อน โอเคแต้มเริ่มมาเริ่มแทงไม่ไหวแล้วกำลังวิ่งไปนะ ได้เปล่า บืดไม่ได้ ไม่ทัน
ไปเลย
ถอยถอย หมดละ มีนินจาผมซับให้อยู่ ถอยไปถอยไป
รอดิ
โอเค
คือมันคือมันจะสื่อว่าไม่เกมนี้ไม่ต้องมี
ยังไม่นอน
เอ ดี ก็ได้มีแต่ตัวยืนก็ damage ก็ลดไง
ไม่โซลกามันฮิวมันเอามา combo กันอยู่แล้วตั้งใจมา combo กันเลย แต่ล็อกล็อกได้
ต้องแฟดออกแบบ ได้ไหม
เรียบร้อยได้อยู่ แรงจัดสองชิ้นแล้วนี่ว่า
มันแดงอยู่ ไปไปแล้ว
มีดึงขาได้
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไคเลอร์ได้ของเจาะหนักๆก็สบายแล้วไหวแล้ว ทีมมันไม่มีตัวเวท
เป็นเลย
โอ้ยสวย
โอเค
ถอยก่อน
โอ้โห
โอ้ยเชี่ยไม่โดนได้ไงวะ เออ
เออสวยสวย
นะเพียงได้มังกร
แม่ แม่เมื่อกี้ ยืนเป็นกระจุกเลย
กดกดแล้วกดกดแล้ว
ตายคนเดียวอ่ะ ตายสองคน
เออ
เอาวะ
อุ้ย เอาว่ะ ลำแสง sniper ว่ะ
ทำไมสี่ร้อยแล้วไหม
โอ้ยนาซอส
ดู
กดแม่งเทียวะ
กดวิ่งซะ
สวยค่ะ
โอ้โหใบอาโคตรแรงอ่ะแรงมากน่าเล่นไม่หายได้ตัว
เก่งเก่ง
nerf แล้วนะนี่ nerf แล้วนะ nerf ทุก patch นะ
ไปอานะ
เออ
โอ้โหแม่ง
ปิด
ได้ป้อมไหม
เจอหน้ากูนี่คือวิ่งมาหากูเลยนะ
น่าจะได้นะป้อม
นายกคนเดียวเหรอมันถึงกล้าเข้า
ใช่ ผมอยู่กับซับ
จะไปซ่อน
เฮ้ยโดนไหม
เอ๊ะโดนนะน่ะ ได้ปะ
เออ เผา เผา
เออหนึ่งได้นี่หว่าสอง
จบจบล่างเลยก็ได้พี่เดี๋ยวผมจัดการกลางเกิดละ
จะไปกันกลางก่อนนาซัต
สิบวิ
เลือดจะหมดโอเคนะคะหายสอง
มันสี่
ราคาไฮสองสบายพี่เดี๋ยวผมกันนาซัตให้กับไคเลอร์
เดี๋ยวเขาเรียกไปกันเอง เออ นาซัตเกีย
อ้าวเชี่ยยิงกูอีก
มันดัน มันดันไม่หยุดเลยวะ อืมตายตาย
น่าน่าจะได้อินทิแล้วกลับ
เขาอยู่ไหนวะ
อินทิกลับบ้าน
ไม่ให้กลับ
วาร์ปอ๋อเขามีนะวาร์ปนั้นวะ เราต้องวาร์ปมือ
ต้องปลดโล่ไอ้เหี้ยนี่ก่อน
นะ
ขวานให้หน่อยพี่สักกัน
เว้ยเว้ยเว้ย
เทเลมาได้ไหมเทเลมาก็รีบมา
โอเคโล่หายแล้ว
ได้ผมจะเลยได้
เออไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้ากระบาแล้ว
สวยไปได้
โอ้ยเฮียไม่ได้เล่นเลยเซตเซตเป้า
เออ
สวย
เหี้ยอะไรแย่วะเออ เออ
สวยสวยสวย เออ
ตามมาได้หมด
ไอ้เหี้ย เหลือแค่มึง
พี่เซตมันเฝ้าผมอะยืนเฝ้าเทเลผมเมื่อกี้
เราไล่นะครับเพราะว่า
โคตรเหี้ยเลยไม่ได้เล่นเลยเกมนะ
มันเอา
ก็ฟอร์มก็ได้
เมื่อกี้ก็เข้ามุมแล้วสุดขอบแล้วอะไม่มีอะไรหนีแล้วอะ
โอ้โห
อันนี้ไปไหนจบล่างเหรอจบได้เหรอ
ถอยก็ได้ มันแรงนะเซตอะ
เซตมันแรงนะ ปาบแจ๊ะไม่โดนเรียบร้อย
หมอละกู
เรียบร้อยเออ เออโห
โอ้โห ว่าละ
อ้าวได้ว่ะไปถอยต้องถอยแล้วแหละ
แปดว่ะ แปดแล้วครับแปดแล้ว เอทออฟไนท์อุบาทอ่าทีเดียว เออ
ไปต่อไปต่อ
เอาเดี๋ยวโน้น
อ้าวเฮ้ยไปไหนวะน่ะ
นะครับ
ว้าเดี๋ยวโดนสวนตาย
จีไปด้วยพี่อย่า
ไป
คอยซาเตอร์เดี๋ยวกูออกสัญญาต่อแน่ เนี่ย
อ้าวเรียบร้อย
สวยงามจบได้เลย จริงๆเราจบได้เลยนะ
จบเลยจบเลย จบได้ก็จบเลย
ตัวเฮียไม่อยู่
ตัวล้วงไม่อยู่ โอ้
โอ้งาม
โอ้ยอย่าโดนป้อมโอ้ เออ
เออจบ
ไม่มี เอ็น ดีไม่มีเอ
เหี้ยกดมาแม่งอีกแล้ว
ดีมันลงลง เอ ดี ไม่ได้เลย
เออไงเรา ยังไงเรา
เออเกิดแค่ไหนเกิดตัวเดียวแค่
เออคือแค่ไหนก็ตัวเดียววะ
เออ